สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิแม่นแมงซอนที่พ่อคมอันน่ะ ไปอิหยัง ไปมันหยัง
ดักจับ
ไปดักจับ ไปจัดงานคอนเสิร์ต
จัดงานคอนเสิร์ต งานปาร์ตี้ให้แมงซอน
แมงซอนเพิ่นก็มาร่วมงานหลายเติบอยู่เมื่อคืน
อือหือ
ได้อยู่ประมาณโลถ้วนเนี่ยพี่น้อง เหลือก็ยังบ่หลาย เดี๋ยวมื้อนี้พ่อคอมสิไป <laughs> เอาแมงซอนไปส่งเขาเจ้าก่อน
ส่งลูกค้า
ลูกค้าแต่เช้า เพิ่นสั่งสามพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่พ่อคอม
ได้โลเดียว
ได้โลเดียว เพิ่นมาร่วมงานบ่หลายคืน
หลังจากที่หลานๆ นอนเนาะ โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุขุสุคน ลืมบอกไปเลย สบายดีเบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน หลังจากที่หลานๆ เพิ่นนอนแล้วหว่างใดนี่ อันนั้นแม่น้องคอมกะสิยับย้ายใส่สวยออกมาซักผ้าอ้อมให้หลานพี่น้อง ทำหน้าที่แทนแม่แทนพ่อเพิ่น ส่วนพ่อคอมเพิ่นก็ไปฮุบแมงซอนขึ้นมาสิไปส่งลูกค้า ตื่นมาหน้าบ่ทันล้างเนาะพี่น้อง ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน แล้วก็เฮ็ดภารกิจนี่ล่ะ ที่น้องคอมรับผิดชอบอยู่ปัจจุบันนี่คือเป็นน่ะนะ เป็นหน้าที่แม่แทนชาวนาง เฮ็ดหน้าที่แม่แทนชาวนางชั่วคราว ซักผ้าอ้อมทางฝั่งลาวนี่เขาเจ้าคลำได้พี่น้อง เฉพาะบ้านแม่น้องคอมนี่แหละ แต่ก็บ่ทั่วไปเนาะ บางบ่อนก็จะบ่คือ อันนั้น สำหรับเครื่องเด็กน้อยที่ยังใส่ผ้าอ้อมอยู่นะ ยังรุ่นที่ใส่ผ้าอ้อมอยู่นะ แม่นเพิ่นจะให้ซักแต่เช้า ให้ซักแต่เช้าแต่เช้า บ่ให้กายเที่ยงเนาะ ถ้าว่ากายเที่ยงไปแล้ว เพิ่นคลำ เพิ่นบ่ให้ซักผ้าอ้อม ฉะนั้นเวลาที่ผ้าอ้อมเปื้อนยามเที่ยง ยามบ่าย ยามกลางค่ำกลางคืนก็แม่นโฮมไว้ซะก่อน ไว้ซักยามมื้อเช้า บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยหรือว่าประเทศอื่นๆ จะเป็นคือกันหรือบ่เนาะพี่น้อง ว่ามีคลำแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าทางฝั่งลาวเฮานี่ เฉพาะบ้านแม่น้องคอมนี่คลำแล้ว แต่ก็บ่ฮู้สาเหตุว่าย้อนหยังเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อธิบายสู่ฟัง เนี่ยเฒ่า แมงอันจิตๆ นั่นเด้อเฒ่า ไปใส่กันแล้ว
ยัง
ใส่กันนะแม่ ຕອນນີ້ກໍບັນດາເອື້ອຍລ້ຽງເພິ່ນກໍມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ແຈ້ງຕາมาเช้า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหน่ เอาหลานแหน่ เอ้า ยายเฒ่ากับเผาอู่หลานแต่เช้าเลย ใช่แหละแตงโม สบายดีป้าลุงลูกหละ
สบายดีปะลุง
เอื้อยหมุกเด้ เอื้อยหมุกเด้ลูก
สบายดีเลยนะ
อายสบาย โอ้ย
จีก่อนมึงไง
<laughs> บรรดาเอื้อยเลี้ยงอ้ายเลี้ยงมันก็แตกสดๆอยู่บ่จักเอื้อยจักน้อง
สบายดี
โอ้ย มาแต่เช้ามื้อนี้ประจำการเนาะ
มาเຂົ້າกານ
<laughs> มาเข้าการ
มาเຂົ້าการแต่เช้ามื้อนี้
ถึงเวรยาม
เวรไผเวรมัน มื้อแลงก็แม่หนึ่งอีกแล้ว
<laughs> มื้อแลงแม่หนึ่ง เมื่อคืนนี่แม่คอมติ
เมื่อคืนนี่แม่คอมเบิดคืนบ่
<laughs> เบิดคืนก็บ่ได้แอบ ก็ออดๆ ຊ່ຳນີ້ແລ້ວ ໄຫ້ก็ได้
บ่ดูอุ้ม
บ่ได้จั่นเจ้าดอก ลาวก็ได้ สิแม่นลาวบ่ม่วนในสะบือลาวค่ะ
สะบือเพิ่นแห้งเพิ่นเลย
พ่อแม่เขาหายใจบ่
ถึงว่านี่แหละ ธรรมดาก็ใส่เนาะเนาะ ยาฝาเนาะ ยาแหละนะ ใช่คือบ่ให้อ้ายนะลูก ข้าวจี่นะ
อยู่ตู้เย็น
อันนั้นเด้อ ผ้าอ้อมนะบ่ทันได้ตากเด้อ สวยแหละ 11 อัน 7 โมง 20 แหละ 21 แหละ สิไปประจำการ ไปเข้าโรงเรียนก่อนเด้อ มอบให้เลย ผ้าอ้อมผ้าแอกนะ ซักเรียบร้อย แต่บ่ทันตาก
ตากก็
ยายนี่ก็นั่งส่งงง คือสินอนบ่เต็มตาดอกคืนนี่ ก็สินอน
เป็นหวัด เป็นไอ
เป็นหวัดเป็นไออีก เออ นั่งเฝ้า <laughs> หาก็ออกมาใส่หว่างบ่เฮิงปานใดนี่แหล้ว อู่ก็ได้ หว่างหลานไห้นี่
แม่นแล้ว
เออ ตอนนี้แม่น้องคอมกับปะหลานมาฮอดโฮงเฮียนแล้วพี่น้อง ขาดโฮงเฮียนไปสองมื้อเต็มๆ เลย มื้อนี้ปะหลานไว้ซะก่อน มาเข้าโฮงเฮียนซะก่อน พอดีเป็นวันท้ายอาทิตย์เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ ให้ป้าโมดูแลหลานถ่า ตอนแลงเจอกันกับหลาน คืนนี้ก็นอนหลับๆ ตื่นๆ พี่น้อง ยังบ่ทันอันนั้นปานใด ยังบ่ทันได้นอนเต็มหูเต็มตาปานใด ไปพี่น้อง เข้าห้องเฮียนนำกัน ปึ้มซองอแงกับปะไว้อยู่ห้องเฮียน สำหรับทางหลังห้องเรียนนี่ก็มีหนองเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับนักเรียน ถือว่าเช้ามื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อนเนาะ อากาศเย็นๆ แล้วก็มีลมแสงแดดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลา 8 โมงกับ 10 นาทีแล้ว รอถ้าอาจารย์มาเข้าห้องเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทื่อมื้อนี้ วนนำหลานแหน่ ซักผ้าอ้อมแหน่ เพื่อซักผ้าอ้อมแล้ว <laughs> เพื่อมาเกียมตัวเจ้าของมาโรงเรียนนี่ก็สวยพอดีเลย มื้อนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทื่อพี่น้อง ผู้ใดได้แนวกินแซ่บๆ มาปันแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบมกขอบใจนำพี่นำน้องทุกๆ ท่าน ทุกผู้ทุกคนอยู่ทุกๆ ประเทศที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมคลิปเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่น้องคอมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดีทุกผู้ทุกคน